พี่สแน็คคือมายมีคำถามที่คาใจมากๆ แบบต้องถามวันนี้เลยนะ ทำไมบางคนพอถึงบ้านแล้วหน้าเหมือนคนได้ขึ้นสวรรค์นะพี่ แต่พอออกนอกบ้านไปไม่ถึง 20 นาที หน้ากลับกลายเป็นคนหมดอายุการใช้งาน เหมือนแบตมือถือที่เปิดแอปค้าง 27 แอปพร้อมกัน แบบนี้สมองเขาเป็นอะไร หรือตัวเขาเองเป็นอะไรคะเนี่ย
ฮ่าใจเย็นไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่เป็นโครงสร้างสมองต่างหากที่ทำงานหนักกว่าเพื่อนเวลาเจอสิ่งเร้าข้างนอกนะ จริง ๆ สมองบางแบบมันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโหมดประมวลผลสูงตลอดเวลา เจอเสียง เจอคน เจอแสง เจอคำถามหนึ่งทำก็เท่ากับเปิดโปรแกรมเพิ่มอีก 3 อันทันที พอเจอเยอะๆเข้า ก็เลยขอปิดเครื่องกลับบ้านก่อนคนอื่นเขา
อ๋อ คือไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ได้ต่อต้านสังคมนะ แต่สมองเขามันอิ่มง่าย เหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น
ใช่เลย สมองบางแบบไวต่อสิ่งเร้ามากเป็นพิเศษ เจออะไรข้างนอกที ภาษีสมองถูกเก็บเยอะกว่าคนอื่นหลายเท่า บ้านเลยกลายเป็นที่ที่สมองประหยัดพลังงานที่สุด เปรียบเหมือนโลกที่มีปุ่มควบคุมทุกอย่าง ได้ทั้งแสง เสียง อุณหภูมิ และจำนวนคนที่เราอยากเจอ
เข้าใจเลย ทำไมบางคนแบบอยู่บ้านแล้วมีความสุขเฉยแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะก็รู้สึกกำลังดีเหมือนมีป้ายเขียนว่าที่นี่คือสถานีชาร์จแบตหลักของคุณแปะอยู่เหนือหัว
ก็เพราะ 3 อย่างใหญ่ ๆ ที่เราจะเล่าตลอดตอนนี้แหละ 1. ระบบประมวลผลสมองที่ไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าปกติ 2. จิตวิทยาของพื้นที่ที่ควบคุมได้ที่ทำให้สมองรู้สึกปลอดภัย และ 3. ความสุขแบบ Low Stimulation Lifestyle ที่เป็นเหมือน Oasis ของคนบางกลุ่ม
ฟังดูแบบไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะพี่ เพราะบางคนคิดว่าตัวเองแปลก หรือโลกนี้สนุกไม่พอ ทั้งที่จริง ๆ สมองเขาแค่ทำงานคนละแบบกับชาวโลก
ถูกต้อง และเราจะค่อยๆ แกะให้ฟังแบบเพลินๆ เลยว่าทำไมการอยู่บ้านถึงมีความหมายต่อสมองมากกว่าที่คิด
และนี่คือ Mind Snack ที่เราเอาเรื่องวิดๆมาย่อยให้กรุบกรอบ เหมือนขนมชิ้นเล็ก ๆสำหรับสมอง
ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ แต่ฟังแล้วสมองสดชื่นแน่นอน
งั้นวันนี้เรามาเข้าใจให้ชัดกันดีกว่า ว่าทำไมบางสมองถึงรู้สึกเป็นตัวเองที่สุดตอนอยู่บ้านมากกว่าตอนไปเจอโลกภายนอกจริง
ไม่ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงชอบอยู่บ้านแบบสุดๆ เราต้องเริ่มจากโครงสร้างสมองก่อนเลยนะ เพราะสมองของคนแนวนี้มีคุณสมบัติเฉพาะแบบหนึ่งที่นักวิจัยเรียกว่า high sensitivity หรือไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรทั่วไป ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นคุณลักษณะเชิงชีวภาพที่มีอยู่ประมาณ 15-20%ของมนุษย์ทั้งหมดเลยนะ งานวิจัยต้นแบบของอีเลน อารอนก็พูดตรงนี้เลยว่า คนกลุ่มนี้มีระบบประมวลผลแบบลึกกว่า คือสมองจะไม่ปล่อยให้ข้อมูลที่เข้ามาไหลผ่านเฉยๆ แต่จะดึงไปวิเคราะห์ต่อ ประมวลละเอียดกว่า ซึ่งฟังดูเท่ แต่มีผลข้างเคียงคือ เหนื่อยง่ายกว่าเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ข้อมูลเยอะ หรือเสียงดังเกินไป
งั้นคือแบบคนที่ชอบอยู่บ้าน เขามีสมองโหมด Ultra HD 4K ที่ประมวลละเอียดเกินไปจนบางทีอยากปิดเครื่องกลับบ้านก่อนอะพี่
<laughs> เปรียบได้ดีมากมาย แต่มันไม่ใช่แค่ระบบประมวลผลลึกนะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากคืออะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางการประมวลอารมณ์ โดยเฉพาะความตื่นตัวและการระวังภัย คนที่ไวต่อสิ่งเร้า มักมีอะมิกดาลาที่ตอบสนองไวกว่าคนทั่วไป เวลาออกไปข้างนอก เสียงรถ เสียงคนคุย เสียงจานกระทบโต๊ะ ไปจนถึงแสงไฟในห้าง ทั้งหมดนี้ถูกสมองตีค่าเป็นข้อมูลต้องประมวลเยอะกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เพราะงั้นการออกนอกบ้านสำหรับบางคนเทียบได้กับการเปิดแอปหนักๆ บนคอมพิวเตอร์ไปพร้อมๆกัน สมองเลยเหนื่อยเร็วเหมือนค่า CPU เด้งไป 90%แบบไม่รู้ตัว
โอ้โห งั้นคนที่อยู่บ้านได้ทั้งวันน่ะ ไม่ใช่คนโลกแคบ แต่คือคนที่ไปข้างนอกแล้วโดนโลกเรียกใช้สมองหนักมากใช่ไหมพี่
ใช่เลย ไม่ได้โลกแคบ แต่โลกมันดังเกินไปสำหรับสมองเขา และมันยังโยงกับอีกระบบหนึ่งที่สำคัญมาก คือโดปามีน ฮอร์โมนความสุขที่ทุกคนชอบพูดถึง แต่สำหรับคนที่ชอบอยู่บ้าน ระบบโดปามีนทำงานไม่แบบเดียวกับคนที่ชอบความเร้าใจนะ บางสมองจะรู้สึกดีจากรางวัลแบบเบาๆ หรือที่เราเรียกว่า soft reward เช่น อยู่บนโซฟานิ่มๆ เปิดซีรีส์ที่คุ้นเคย หยิบแมวขึ้นมากอด หนังสือดีๆ แสงไฟสลัวๆ หรือแม้กระทั่งการอยู่ในบรรยากาศที่ไม่ต้องแก้ปัญหาอะไร ก็ให้โดปามีนแบบอุ่นๆแล้ว คือสมองเขาไม่ต้องการแสงสีเสียง ไม่ต้องการงานปาร์ตี้ ไม่ต้องการสิ่งเร้าที่ตื่นเต้น เพื่อรู้สึกมีความสุข ความสุขของเขามาแบบนิ่มๆ เรียบๆ แต่พอใจมาก จุดนี้แหละที่ทำให้หลายคนดูเหมือนติดบ้าน ทั้งที่จริง ๆ คือสมองกำลังเลือกแหล่งพลังงานที่เหมาะกับรูปแบบชีวภาพของตัวเอง
งั้นคือพี่จะบอกว่า บ้านคือร้านกาแฟลับที่สมองเขาชอบไปนั่งประจำถูกปะ แบบมีโต๊ะที่โปรด มีมุมที่รัก มีขนมที่คุ้นเคย และที่สำคัญไม่มีคนมากวน
เป๊ะมากมาย บ้านคือ cognitive safe zone หรือโซนปลอดภัยทางสมอง ที่สมองสามารถทำงานในโหมดใช้พลังงานต่ำ แต่ได้ผลลัพธ์สูงสุด ไม่ต้องวิเคราะห์สีหน้าใคร ไม่ต้องเดาว่าใครคิดอะไร ไม่ต้องสแกนเสียงรบกวนรอบตัว ไม่ต้องเข้าโหมดสังคมตลอดเวลา และถ้าบ้านให้โดปามีนแบบคงที่ ละมุน และไม่ต้องออกแรงมาก สมองก็จะตีความทันทีว่า เฮ้ย อยู่ตรงนี้แหละดีสุดแล้ว
สรุปคือ ไม่ใช่ขี้เกียจ ไม่ใช่เก็บตัวแบบงงๆ แต่คือระบบรางวัลสมองเขาถูกตั้งโปรแกรมให้อยู่นิ่งๆ แล้วมีความสุขมากกว่าใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลย นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะ ไม่ใช่ขี้เกียจ แต่ระบบรางวัลสมองเขาออกแบบมาแบบนี้ตั้งแต่ต้น สมองเขาขอบคุณมากเวลาที่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีข้อมูลน้อย ความสงบเยอะ และเสถียรต่อใจ
งั้นพี่ คนที่รักบ้านมากๆ เนี่ย คือคนที่มีร้านประจำของสมองอยู่ที่บ้านเลยนะพี่ แบบบรรยากาศดี เงียบ ของกินอร่อย แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยมะ
<laughs> ใช่เลยไมค์และทั้งหมดนี้คือเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์แบบเนียนๆว่าทำไมการอยู่บ้าน ถึงทำให้บางสมองรู้สึกเป็นตัวเองที่สุด
พี่สแน็คหมายว่าสิ่งหนึ่งที่คนชอบอยู่บ้านมีเหมือนกันคือ เขารู้สึกว่าที่นี่ฉันคุมได้หมด เหมือนเป็นสนามพลังส่วนตัวเลยอะพี่ แบบจะเปิดไฟสลัวแค่ไหน จะให้เสียงเงียบเท่าไหร่ หรือว่าจะไม่เจอใครทั้งวันก็ได้ หมายว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะเพราะดูเหมือนจะเป็นแค่สไตล์การใช้ชีวิตอะพี่ แต่จริง ๆ มันคือความต้องการทางจิตใจเลยใช่ไหมพี่
ใช่เลย แล้วมันลึกกว่าที่เราคิดมากนะ ในจิตวิทยาจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า control environment หรือพื้นที่ที่เราควบคุมได้ ซึ่งส่งผลกับความรู้สึกปลอดภัยอย่างเห็นได้ชัด คนที่รักการอยู่บ้านจำนวนมาก มีบุคลิกแบบ self-regulated personality คือคนที่รู้จังหวะพลังงานของตัวเองดี และเลือกสภาพแวดล้อมที่สอดคล้องกับสิ่งที่สมองต้องการจริง ๆ ไม่ฝืน ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ทำให้หมดแรงเร็ว บ้านเลยกลายเป็นพื้นที่ที่สมองส่งสัญญาณว่า โอเค ที่นี่ปลอดภัย ไม่มีอะไรต้องเดา ไม่มีอะไรต้องลุ้น และคำว่าปลอดภัยในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงความปลอดภัยทางกายภาพอย่างเดียวนะ แต่คือความปลอดภัยทางอารมณ์ด้วย หรือที่เรียกว่า safety signal คือสมองอ่านข้อความรอบตัวแล้วตีความได้ทันทีว่า ไม่มีภัยคุกคาม ไม่มีแรงกดดัน ไม่มีการประเมินจากคนอื่น
ฟังแล้วเหมือนสมองมันนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟาเลยนะพี่ แบบ มุมนี้ดี แสงโอเค ไม่ต้องคุยกับใคร ใช้ได้
<laughs> ใช่ประมาณนั้นเลย แต่ที่สำคัญคือ คนที่ชอบอยู่บ้านไม่ได้หมายความว่า เขากลัวโลกภายนอก หรือกลัวการเข้าสังคมนะ หลายคนแค่เข้าใจตัวเองดีว่า ถ้าออกไปเจอคนเยอะๆ นานๆ สมองจะเหนื่อยเร็ว เขาเลยเลือกเติมพลังในพื้นที่ที่จัดจังหวะได้เอง จิตวิทยาเรียกสภาพความสุขแบบนี้ว่า Comfort Zone แต่ความเข้าใจผิดคือ หลายคนคิดว่า Comfort Zone เท่ากับการไม่กล้า จริง ๆ ไม่ใช่เลย Comfort Zone คือพื้นที่ฟื้นตัวต่างหาก เป็นที่ที่เรากลับมาเก็บพลัง เพื่อจะออกไปเผชิญเรื่องยาก ๆ ได้ดีขึ้น
จริงนะพี่ มาเห็นหลายคนที่เวลาอยู่บ้านคือเหมือนระบบการชาร์จแบบ fast charge อะแต่พอออกไปข้างนอก แบตลดเร็วกว่าความเร็วแมวหนีเสียงปิ๊บไมโครเวฟอีกพี่
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากมาย และความรู้สึกแบบนี้ก็มาจากการที่บ้านเป็นพื้นที่ที่สามารถเลือกได้ทั้งหมด เช่น จะเปิดเพลงหรือไม่เปิดเพลงก็ได้ จะให้ห้องสว่างหรือมืดก็ได้ จะเจอคนหรือไม่เจอเลยก็ได้ จะเลือกคนที่อยากอยู่ด้วยจริง ๆ เท่านั้นก็ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ข้างนอกคือโลกที่เราควบคุมได้น้อย แต่ข้างในบ้านคือโลกที่เราหายใจเต็มปอด เพราะฉะนั้นสำหรับคนบางแบบ การอยู่บ้านไม่ได้ทำให้แคบลง แต่ทำให้ชัดขึ้นว่า พลังงานของตัวเองควรใช้ไปกับอะไร และควรพักเมื่อไหร่ นี่คือ skill การดูแลใจตัวเองอย่างหนึ่งเลยนะ
จริงนะพี่ มาเห็นหลายคนที่เวลาอยู่บ้านคือเหมือน ระบบการชาร์จแบบไร้สายเลยพี่ แค่ได้นั่งมุมประจำก็รู้สึกเหมือนแบตเด้ง 30%ทันทีอะ
<laughs> อันนี้แม่นมาก และทั้งหมดที่เล่ามาไม่ใช่ความแปลก ไม่ใช่นิสัยประหลาด แต่คือความละเอียดของสมองที่ต้องการพื้นที่ที่คาดเดาได้ เพื่อให้ระบบการทำงานภายในกลับมาเสถียรที่สุด
ไม้รู้ไหม ทุกวันเนี้ยสมองเราโดนกระตุ้นมากกว่ายุคก่อนเป็น 10 เท่าเลยนะ ทั้งเสียงแจ้งเตือน เสียงรถ ความเร่งรีบ ข่าวสารที่ไหลเข้ามาไม่หยุด โลกมันเหมือนตั้งค่าเป็นโหมดดังตลอด 24 ชั่วโมง จนสมองบางแบบเริ่มรู้สึกว่าชีวิตที่ดี อาจไม่ใช่ชีวิตที่ตื่นเต้น แต่คือชีวิตที่ไม่กระตุ้นเกินพอดีต่างหาก คนกลุ่มนี้เลยหลงรักสิ่งที่เรียกว่า Low Stimulation Lifestyle คือรูปแบบการใช้ชีวิตที่เน้นความสงบ ช้า ไม่ต้องมีเหตุการณ์ระทึกใจ ไม่ต้องมีคนเยอะ ไม่ต้องวิ่งไล่ใครทั้งวัน มันคือความสุขแบบ soft ๆที่ไม่ต้องมีดอกไม้ไฟ แต่ใจรู้สึก อืม แบบนี้แหละใช่ โดยไม่ต้องอธิบาย
ใช่เลยพี่ บางทีอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ เปิดเพลงเบาๆ ก็ฟินกว่าออกไปเจอ เสียงดังจนรู้สึกเหมือนโดนโลกอัปโหลดข้อมูลใส่สมองอ่ะ โลกมันดัง เลยต้องกลับบ้านมาชาร์จความเงียบจริง ๆ
ไมค์พูดคำว่าชาร์จความเงียบนี่ดีมากนะ เพราะมันตรงกับแนวคิดจิตวิทยาที่เรียกว่า Social Battery เลย คือแบตเตอรี่ทางสังคมของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนเจอคนเยอะๆแล้วสดชื่นขึ้น เหมือนติดเทอร์โบ แต่บางคนต้องเต็มที่มากเพื่อจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น สมองเขาเลยหมดแรงไวกว่า ไม่ใช่เพราะเป็นคนอึดอัดหรือเกลียดคนอื่นนะ แต่เป็นเพราะการอยู่ร่วมกับคนต้องใช้พลังสมองหลายส่วนพร้อมกัน ทั้งการอ่านสีหน้า การปรับโทนเสียง การคิดคำตอบ การจับสัญญาณว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกยังไง ทั้งหมดนี้คือการประมวลผลระดับโหดที่สมองต้องทำแบบเรียลไทม์
และที่สุดของความเหนื่อยคือ small talk ใช่ไหมพี่ ไม่เห็นหลายคนถึงกับหมดลมหายใจเวลาต้องคุยว่า อากาศร้อนเนาะหรือช่วงนี้ทำงานเป็นไงบ้าง แบบความทรมานเลเวลนี้สมองแทบจะขอปุ่ม escape
<laughs> ใช่เลย มันเป็นเรื่องจริงมากนะ เพราะสำหรับคนบางแบบนั้น small talk เท่ากับ high effort low reward คือใช้พลังเยอะ แต่ได้ความรู้สึกดีตอบกลับมาน้อยมาก สมองเลยบอกว่า อืม ไม่คุยก็ได้ ไม่ได้หยิ่งนะ แต่กำลังประหยัดพลังงาน เอาไว้ใช้กับเรื่องสำคัญกว่า และทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญมากในจิตวิทยาคือ need for restoration หรือความต้องการพักฟื้นทางสมอง คนที่ไวต่อสิ่งเร้า หรือมีแบตสังคมน้อยกว่า มักต้องการเวลาฟื้นตัวหลังจากอยู่ในที่ที่มีคนเยอะ หรือทำกิจกรรมหลายอย่างต่อเนื่อง พื้นที่เงียบๆแบบบ้านเลยทำงานเหมือนศูนย์บำรุงสมอง ช่วยให้ระบบต่างๆ กลับมาสดใหม่อีกครั้ง
คือแบบคนบางคนไม่ใช่ไม่เข้ากับโลกนะพี่ แต่ต้องพักเป็นระยะเพื่อไม่ให้โลกมันกินพลังไปจนหมดเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องมากมาย และนี่เป็นธรรมชาติของสมองบางแบบด้วยนะ ไม่มีถูกผิด ใครที่รู้ตัวเองว่าแบตสังคมหมดเร็ว ก็แค่ต้องจัดสมดุลให้กับชีวิตเท่านั้นเอง และ Low Stimulation Lifestyle ไม่ได้หมายความว่าชีวิตน่าเบื่อ แต่คือวิธีอยู่กับโลก แบบที่ไม่ทำให้ใจล้าเกินไปเท่านั้น สำหรับคนบางคนการอยู่บ้านเงียบๆอาจเป็นเหมือนยาชาร์จใจ ที่ทำให้วันถัดไปมีพลังขึ้นมากกว่าไปเจอคนทั้งวันซะอีก เพราะสมองได้พักจากการประมวลผลทุกอย่างที่โลกโยนใส่
งั้นพูดง่ายๆ คือบางสมองไม่ได้ต้องการความวุ่นวายเลยนะพี่ แต่ต้องการพื้นที่ที่เป็นเวอร์ชั่นเบาของโลก เพื่อให้ยังรู้สึกว่าเออชีวิตมันโอเค แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่เลย และนี่คือเหตุผลที่คนบางแบบเลือก Minimal Socializing ไม่ใช่เพราะไม่รักเพื่อน ไม่ชอบสังคม แต่เพราะต้องรักษาแรงใจของตัวเองให้พอสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วย มายฟังมาทั้งตอนแล้วจะเห็นเลยนะว่าการชอบอยู่บ้านมันไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่ข้อบกพร่อง และไม่ใช่สัญญาณว่าคนคนนั้นไม่เข้าสังคมเก่งอย่างที่ชอบถูกตีความ แต่จริงๆ แล้วมันคือการเข้าใจตัวเองลึกพอที่จะเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับสมองตัวเองที่สุดต่างหาก
ใช่พี่ แล้วมายว่ามันมีเสน่ห์มากเลยนะ คนที่รู้ว่าเออฉันอยู่บ้านแล้วฟื้น ฉันอยู่เงียบๆแล้วสบายใจ และเขาก็เลือกทำแบบนั้นโดยไม่ฝืนตัวเองเพื่อให้ใครชื่นชม หรือคิดว่าต้องออกไปทำตัวให้เหมือนคนอื่น เขาไม่ได้ปิดประตูใส่โลกนะ แต่แค่เลือกบานประตูที่เปิดแล้วสบายใจจริง ๆ
จริงมาก และประเด็นสำคัญคือความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางสมองแข็งแรงขึ้นเมื่อได้เจอผู้คนได้เสียงหัวเราะ ได้ความคึกคักของสังคม แต่บางสมองเติบโตขึ้นดีที่สุดเมื่อได้กลับบ้าน ได้อยู่ในพื้นที่ที่คาดเดาได้ ที่ใจไม่ต้องทำงานหนัก ที่อารมณ์ไม่ต้องประมวลผลตลอดเวลา บ้านเลยไม่ได้เป็นสถานที่หนี แต่เป็นสถานที่เรียกพลังกลับมา เหมือนการพาความคิดไปล้างหน้าใหม่ ให้ใจได้วางของหนักๆลงแบบไม่ต้องอธิบาย
พี่ไม่ชอบประโยคนี้นะ อยู่บ้านเยอะไม่ได้แปลว่าไม่รักโลก แต่คือเลือกมุมของโลกที่ใจเราไหว มันไม่ใช่การตั้งกำแพงนะ แต่มันคือการเลือกวิวที่เหมาะกับจังหวะหายใจของเราเอง
ใช่เลย และนั่นแหละคือเสน่ห์ของคนที่ชอบอยู่บ้าน เขารู้ว่าร่างกายและอารมณ์ต้องการอะไร เขารู้วิธีเติมพลังตัวเองแบบไม่ต้องรอให้ถึงจุดพัง ความชอบนี้ไม่ใช่การหลีกเลี่ยง แต่เป็นการดูแลตัวเองในแบบที่แม่นยำมาก
สุดท้ายคือ คนชอบอยู่บ้าน เท่ากับคนที่รู้จักตัวเองดีมาก
ฟังดูเท่ด้วยนะพี่ เหมือนเป็น master ด้านการจัดการพลังงานชีวิตอะ
Master จริง เพราะใช้ชีวิตโดยไม่ฝืนจังหวะของสมองตัวเอง และไม่พยายามต้องเป็นแบบคนอื่น ให้เหนื่อยเพิ่มอีกหนึ่งชั้น
และนี่คือ Mind Snack ขนมชิ้นเล็กๆสำหรับสมองที่อยากเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นทุกวัน
เรื่องวิทย์วิทย์เราช่วยย่อยให้กรุบกรอบ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะก็ฟังแล้วได้พลัง
แล้ววันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยประโยคที่เหมาะที่สุดกับตอนนี้เลย บางทีการอยู่บ้านไม่ใช่การหนี แต่คือการกลับไปหาที่ที่ใจได้พักหายใจจริง ๆ
ถ้าชอบแนวแบบนี้อย่าลืมติดตามช่อง Mind Snack ด้วยนะ เดี๋ยวเรามีอีกหลายตอนที่จะพาไปเข้าใจสมองแบบสนุกๆต่อเลย